สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับน้ำอบและไพ่ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปในวันนี้หัวข้อก็คือราศีใดนะคะ ที่มีเกณฑ์ว่าจะเปย์จนได้แฟนนะคะ จะต้องแบบรวยมากแน่ๆเลยนะคะ ราศีพวกนี้ วันนี้ก็จะมี4ราศีด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ มากันที่ราศีแรกนะคะ ราศีมีน ราศีมีน Queen of Wands นะคะ คุณจะได้เจอถ้าเปรียบเป็นผู้หญิงนะก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่านิ่งๆ smart แล้วก็ เป็นแบบ queen แม่สักนิดนึงขี้เหวี่ยงไหมก็ปานกลางนะคะ แบบไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยไม่ได้เท่ากับแบบ queen ดาบ แต่ว่าคนนี้ก็จะมีความแบบ คุณแม่แล้วก็มีความขี้เหวี่ยงขี้วีนเหมือนกันนิดนึงนะเป็นคนที่แบบว่าจริงจังในการทำงานแล้วก็จริงจังในการใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่าถ้าเปรียบเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างสำอางแล้วก็นิ่งๆมีความแบบเป็นผู้หญิงแล้วก็เข้าใจผู้หญิงมากๆนะคะ ซึ่งมากับเป็นเงินเป็นทองนะคะ แน่นอนว่าคนคนนี้เนี่ยก็จะมากับการเปย์ของคุณนะคะ คุณอาจจะแบบว่าเดทแรกพาไปกินข้าว แต่ว่าคุณต้องเลี้ยงนะถึงจะได้ใจเขานะคะ คุณต้องแบบว่าพาไปเดทแล้วก็แบบซื้อของให้หน่อยสักแบบชิ้นสองชิ้นพาไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบถึงขนาดเปย์หมดหน้าตักนะอันนี้เขาก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีฐานะแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้แค่เขาอยากจะเห็นความแบบ ใจของคุณแค่นั้นเองนะคะโอเค ไปต่อกันที่ราศีกันนะคะ ราศีกันเนี่ย การที่คุณใช้เงินอันนี้เป็น Page of Pentacles นะคะ การที่คุณใช้เงินเล่นๆ ไม่ใช่แบบสุรุ่ยสุร่ายนะ อาจจะแบบว่าซื้อของกระจุกกระจิก หรือว่าซื้อของกระจุกกระจิกไปให้เขาอะไรที่แบบน่ารักน่ารักที่มันไม่ได้แบบแพงมาก หรือว่าไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะคะสำหรับคนที่คุยอยู่หรือว่าคนที่กำลังจีบคนคนหนึ่งอยู่นะคะ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคะที่คนที่แบบเกิดราศีกันนะคะ ก็มันก็อาจจะเป็นอันนี้อะไรอะทางผีผ่านเนาะชื่อไพ่ดูน่ากลัวเนาะแต่ว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยจะประทับใจคุณมากขึ้น เพราะว่าคนคนนี้ก็อาจจะชอบอะไรกระจุกกระจิกไม่ว่า คู่ของคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เหมือนเขาจะชอบการใส่ใจรายละเอียดเนาะแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เปย์มากไม่ได้เปย์แบบซื้อของชิ้นใหญ่ราคาแบบพันๆหมื่นๆได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบไม่ถึงพันหรือว่าพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบเป็นกระจุกกระจิกของ souvenir อะไรอย่างเงี้ยให้ทำให้เขาได้รู้สึกถึงความแบบเอาใจใส่ มองเห็นรายละเอียดอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ราศีต่อไปราศีตุลค่ะ ราศีตุลได้มากับไพ่ The World นะคะ ซึ่งไพ่ The World บอกไว้เลยว่าอาจจะไม่ใช่การเปย์ตุ้มเดียวได้เลยแบบเปย์ ไม่กี่เดือนแล้วได้เลยอะไรเงี้ย อันนี้ต้องอาจจะแบบว่าเป็นการจีบที่นานหน่อยคุยนานหน่อยนะคะ เป็นการแบบว่าสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายในการ take care หรือว่าในการเปย์ในการแบบซื้อขนมไปฝาก ในการซื้อของไปให้ในแบบทุกโอกาสอะไรอย่างเงี้ยวันสำคัญในคริสต์มาสปีใหม่นู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ฟ้าเปิดค่ะ ก็คือเขาก็แบบจะรู้สึกถึงความแบบจริงใจของคุณอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่แบบของกระจุกกระจิกอะไรมากมายแล้ว แต่ว่าเป็นความสม่ำเสมอ อาจจะแบบไม่ได้แบบใส่ใจในรายละเอียดของเขามาก แต่ว่าสม่ำเสมอทุกคนนึกออกไหมนะคะ ประมาณนี้ สุดท้ายจะเป็นราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิก คนนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคล้ายๆกับคุณหรือว่าต่างอายุกัน คุณอาจจะอายุเยอะกว่า เขาอาจจะน้อยกว่า หรือว่าสลับกันก็ได้นะคะ เหมือนคุณอะคุณควร treat เขาเป็นเหมือนแบบพี่น้อง มีอะไรปรึกษากันได้ทุกเรื่อง แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ตลอด อาจจะไม่ต้องหยอดมาก แต่ว่ามันเป็นความแบบ ใส่ใจที่เหมือนพี่น้อง เหมือนแบบครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีการเปย์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือทำมาค้าขึ้น เหมือนคุณทั้งสองคนอ่ะอาจจะแบบมีส่วนช่วยกันในการที่ค้าขายหรือว่า เป็นคู่ค้ากันหรือว่ารู้จักกันในด้านเชิงธุรกิจนะคะ แล้วก็การที่คุณได้รู้จักกันในตอนนั้นเนี่ย มันก็ทำให้คุณแบบสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าพอสานสัมพันธ์ไปแล้วรู้สึกว่ามันผูกพันกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้ได้คะแนนจากเขามากขึ้นนะคะ